ช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาทำอาหารไก่ นะคะ อันนี้คือเราเตรียมหยวกกล้วยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราหั่นหยวกกล้วยนะคะ อยู่ในนี้แล้ว ส่วนผสมของการที่เรา จะเลี้ยงไก่ให้มีไข่แล้ว ส่วนผสมของการที่เรา จะเลี้ยงไก่ให้มีไข่ที่ เปลือกแข็งไข่แดง รสชาติอร่อยนะคะ นั่นก็คือไก่จะต้องมีแคลเซียมสูง และไข่เขาจะใบใหญ่ค่ะ ก็คือจะมี ใส่หยวกกล้วยนะคะ ใส่หัวอาหารค่ะ ใส่หัวอาหารแล้วก็ กากน้ำตาล แล้วก็เกลือ นะคะ เขาจะกินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ ทีนี้ เราเลี้ยงไก่เยอะ เราเลี้ยงไก่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ เขาจะกินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ ทีนี้ เราเลี้ยงไก่เยอะ เราเลี้ยงไก่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราจะต้อง หลอกล่องูเข้ามาเยอะนะคะนั้นเราจะใช้ตะแกรงเนี่ยค่ะ ตะแกรงล้อมบ้านนะคะ อันนี้คือหลังคาบ้าน นะคะ เราก็ทำเสาลงมา ทำเสาลงมาแล้วก็ใส่ตะแกรงถี่นะคะ ใส่ตะแกรงถี่ เพื่อกันนกที่จะมาแย่งอาหารไก่ และนอกจากนั้นก็คือกันงูด้วย บ้านเรา ใส่ตะแกรงถี่ เพื่อกันนกที่จะมาแย่งอาหารไก่ และนอกจากนั้นก็คือกันงูด้วย บ้านเรางูเหลือมเข้าบ่อยมากค่ะ แล้วเราก็ใช้ผ้าใบรองอีกทีนึงเพื่อ กันฝนไม่ให้ฝนมาโดนไก่ เพราะหลังคาของเรามันมาไม่ถึงตรงนี้ ถ้าหลังคามาถึงตรงนี้มันจะร้อนนะคะ ถ้าไม่ใช่หน้าฝน เราก็จะเอาอ่าน กลิ่นมันก็จะอ่าน กลิ่นมันก็จะสะสมมีมดขึ้น อาหารด้วย เขาจะไข่ให้เรา อืมนกเข้ามาแย่งอาหารไก่ งูเหลือมเข้ามาตะกรวดเข้ามา เพราะฉะนั้น เราค้นพบละวิธีที่เราจะ ป้องกันนก เราจะไม่ หั่นข้าวโพดลงไปนะคะวันนี้ เราจะทิ้งข้าวโพดไว้ให้เขากินแบบ จิกกินเป็นของกินเล่น ยกให้เป็นฝักเลยเพราะว่า เขาจะได้มีความสุข ในการจิก แล้วก็ถ้าเราผสมกับอาหารไปมากๆเนี่ย เขาคุยเขี่ยบางทีไอ้ที่เราหั่นไว้มันก็จะหล่นหมด แต่ส่วนใหญ่มันจะกินหมดนะไม่ค่อยเขี่ยทิ้งอะ เททิ้งส่วนใหญ่จะเป็นหัวอาหาร เสียของ นี่ค่ะ ก็จะได้อาหารสำหรับไก่วันนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแตงโม super sweet ลูกใหญ่ เอ้ย แตงโมไม่ใช่เรียกเรียก super sweet สิ แตงโมคุณเปรมใจนะคะ ให้มา ร้อน ไก่เขากินแล้วเขาก็จะ ไม่ร้อนร้อน ไก่เขากินแล้วเขาก็จะ ไม่ร้อนนะแตงโมมันเย็น ไก่เขากินแล้วเขาก็จะ ไม่ร้อน ก็ได้อาหาร อืม อืม ก็กินเรียบร้อยนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ริมน้ำสุดๆเลย เราทำเป็นหลังคาผ้าใบเป็นเต็นท์น่ะเนี่ยเขาจะอยู่ริมน้ำสุดๆเลย เราทำเป็นหลังคาผ้าใบเป็นเต็นท์น่ะ ซื้อเต็นท์มา ซื้อเต็นท์มากว้างสัก ขึงทับไปอีกทีหนึ่ง สวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อนสวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อนที่เข้ามา ที่เข้ามาไลฟ์ด้วยกันวันนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ฝากขอฝากนะคะตะข่ายทุกชนิด ตะข่ายดักนกดักงูค่ะเพราะล้อมเล้าไก่เนี่ยในตัวเสร็จแต่มันอะเอาหางเข้ามารัดไก่เราตายแล้ว ยังไงลูก เอาหางมารัดไก่เราตายแล้วแล้วมันก็พยายามเอาหัว พยายามเอาหัวเข้ามา เพื่อจะมากินไก่ แต่เราก็มาเจอก่อนนะประมาณตี ตีสองตีสามอะค่ะเขาเข้ามา